สวัสดีครับ จากสวนป่าดีไซน์ครับ ทักทายเพื่อนๆ แฟนคลับ FC ทุกท่านครับ จากสวนป่าดีไซน์รอบเย็นๆครับพี่น้อง พาเพื่อนๆมาพบกับ ป่ากินได้ครับวันนี้ครับนำเสนอในมุมของป่ากินได้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ครับพี่น้องครับเป็นยอดงามๆของผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าที่สวนป่าดีไซน์ครับปลูกเอาไว้นะครับ วันนี้ครับนำเสนอ ใน ตรงมุมนี้ครับ ถือว่า เขาเป็นคู่กันนะครับ เป็นผลผลิตจากการปลูกคู่กันครับ ที่เห็นอยู่นี้ครับคือไม้แดงนะครับปลูกคู่กับผักหวานป่าครับพี่น้อง ตามคำแนะนำของปราชญ์นะครับหลายๆท่านนะครับ ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เป็นการเลียนแบบภูเขานะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งครับพี่น้องครับ หลายๆคนหลายๆท่านบ้านอยู่ติดเขานะครับ บ้านที่เพิ่นอยู่ใกล้ภูเขาเนาะ เพิ่นก็จะไปเก็บผักหวานป่า บนภูเขาแหละครับช่วงนี้ นะครับช่วงหน้าแล้งนี่ครับ ใบไม้ร่วงหล่นเนาะ บางที่ก็ มีไฟมีหยังนะครับ ที่นี่ผักหวานป่าก็จะออกนะครับ มีหลายๆพื้นที่ครับที่เขาไปเก็บผักหวานป่าจากในป่าเนาะครับเนาะ แต่ว่า บ้านเฮานะครับบ่อยู่ใกล้ภูเขานะครับ เราสามารถที่จะสร้างนะครับบรรยากาศแบบนั้นครับขึ้นที่ที่ของตัวเองได้ นะครับ คือนี่นะครับที่เห็นนี่ครับก็คือเป็นไม้แดงกับผักหวานป่า เพาะมาคู่กันครับ เริ่มแรกเพาะคู่กันเลยนะครับ แล้วก็เอามาปลูกนะครับพี่น้อง แล้วก็เอามาปลูกนะครับ ที่นี่ครับ ปลูกเสร็จนะครับเขาก็จะโตขึ้นคู่กันนะครับพี่น้อง นี่ครับ <coughs> ขึ้นยอดแบบงามเลยนะครับ ขึ้นยอดแบบงามอย่างสวยเลยนะครับนี่ครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเลยนะครับ ยอดสวยไหมครับ อวบๆน่ากินเลยนะครับ นี่แหละครับเห็นหลายๆมุมนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถือว่าเป็น คำตอบครับเป็นการตอบโจทย์นะครับว่า ปลูกป่าแล้วจะกินอะไรครับนี่นะครับ เป็นที่มาของคำว่าป่ากินได้ครับ ผักหวานป่านี่ได้หลากหลายเมนูนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ถ้าโตแล้วครับ never die ครับพี่น้องครับบ่มีตายครับพี่น้อง ถ้าเขาได้โตแล้วครับบ่มีตายครับ รากของเขาจะหยั่งลึกมากนะครับ เขาจะโตครับไม้แดงโตถึงไหนเขาก็โตถึงนั่นครับ เพราะว่าเป็นพืชที่อายุยืนนะครับ อยู่ในนี้ครับสวนป่ากับปลูกไว้หลายต้นนะครับปลูกไว้หลายต้นเนาะส่วนมากเขาจะปลูกไว้กับไม้แดงครับ นะครับ มีต้นนี้เป็นหนาเป็นตาครับมันใหญ่มันงามกว่าหมู่นะครับพี่น้องนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตรงนั้นก็กำลังโตนะครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้เขานะก็โตนะครับ ตัวนี้ก็โตดีนะ ต้นนั้นก็อยากเหี่ยวแหน่จักหน่อยครับ <laughs> เป็นธรรมดาครับ อยู่ในช่วงหน้าแล้งเนาะนะครับ มันเป็นธรรมดาครับ แต่ละต้น แต่ละต้นครับ แต่ละต้น ประสิทธิภาพของรากเขาบ่คือกันนะครับ การหาอาหารของเขาก็ไม่เหมือนกันครับ อันนี้คือปลูกกับไม้แดงครับ ผมทดสอบอยู่นะครับ ผมทดสอบปลูกกับต้นพะยูงครับ บ่ค่อยขึ้นครับ แต่ว่าก็บ่ตายเนาะ กำลังขึ้นครับ ขึ้นแน่นอนครับนะ ขึ้นแน่นอนเนาะ แต่ว่าเขาอาจจะใช้เวลาจักหน่อยนะครับ อาจจะใช้เวลานะ เดินมาดูตรงนี้ครับ ต้นนี้ก็กำลังขึ้นครับ อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่ครับ ไม่ตายเนาะ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับเนาะ นะครับ ใบไม้ก็จะร่วงหล่นหลายนะครับ ต้นนี้ก็สวยคือกันครับ ต้นนี้ก็กำลังงามนะครับพี่น้อง นี่กำลังโตนะครับ ปีนี้ก็คงจะได้ถึงอีกสักพักนะครับ คงจะมีการบำรุงนะครับ เอาขี้งัวนะครับเนาะมาใส่นะครับ เอาฝุ่นมาใส่นะ เพื่อบำรุงให้เขาแบบเจริญเติบโตได้ไวขึ้นนะครับเนาะ ผมปลูกให้มันแบบว่าเขาโตแบบธรรมชาตินะครับ แต่ว่าก็มีการเติมปุ๋ยเติมฝุ่นบ้างนะครับเนาะ นะครับ ตรงนี้คือกันครับ ตรงนี้ก็กำลังโตครับ คือเอาหยอดไว้หลายเมล็ดนะ <laughs> มันก็จะขึ้นรอบๆเนาะ ปีนี้ก็จะมีปัญหาจักหน่อยครับ ไม้แดงเราจะมีปัญหานิดนึงนะครับ โดนตัวด้วงเจาะนะครับ แต่ก็ลุ้นภาวนาอยู่ครับว่าเขาจะต้องรอดนะครับเนาะ ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ผมบ่แน่ใจว่าเขาจะเป็นตัวเมียหรือเปล่านะครับ เห็นมันมีไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ คล้ายๆกับเป็นดอกนะครับเนาะ คล้ายๆกับเป็นดอกนะครับ ต้นนี้ก็ 2-3 ปีแล้วนะครับเนาะ 3 ปีกว่าแล้วครับ แบบว่าเขาก็โตช้าจักหน่อยเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขามีแบบนี้นะครับพี่น้อง เขามีแบบนี้ขึ้นมาเนาะ เหมือนกับคล้ายๆกับว่าเป็นดอกนะครับ ผมบ่แน่ใจว่าเขาจะติดหมากหรือเปล่านะครับเนาะ นี่ครับ ถ้ามันเป็นจริงเนาะ ถ้ามันเป็นหมากจริงนะพี่น้องครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวเมียเนาะ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับ เพราะว่าก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผักหวานปานใดครับ เป็นผู้ปลูกเนาะครับเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ปลูกคู่กับไม้แดงเหมือนกันครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ โตดีนะครับตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็กำลังโตครับ มีการมาเด็ดยอดออกนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ ใหม่นะครับ แตกยอดใหม่เนาะ นะครับ กำลังนะครับ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับพี่น้อง ครับ มาดูต้นนี้ครับพี่น้อง ต้นนี้ครับ กำลังแตกยอดสวยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่มาเอาใบเขาออกให้เบิดนะครับ นี่ครับ กำลังแตกยอดสวยๆ น่าจะได้กินแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามนะครับ นี่นะครับ เป็นผลผลิตที่ทำตามผู้ประสบความสำเร็จนะครับ เฮ็ดตามรุ่นพี่ เฮ็ดตามครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำนะครับ ว่าการปลูกไม้แดงเนาะ แล้วปลูกคู่กับผักหวานป่าครับ เขาเติบโตได้ดีครับ นี่ครับ ปลูกใส่ต้นเดียวกันเลยนะครับเนาะ ก็คือเพาะลงในถุงเดียวกันนะครับ แล้วเขาเติบโตแนวนี้นะครับพี่น้อง นะ ต้นไม้แดงใหญ่นะ เขาก็ใหญ่คือกันครับพี่น้อง ใหญ่ไปนำกันนะครับเนาะ ให้อาศัยนะครับ เกื้อกูลกันนะครับ นี่ครับ ยอดกำลังสวยๆ นะครับพี่น้อง ยอดกำลังงามๆ นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะมีได้นะครับ สามารถที่จะปลูกได้นะครับ จะปลูกเป็นสวนป่าเองปลูกเป็นแบบเมล็ดนะครับ ตอนที่เพาะไม้แดงครับ เพาะไม้แดงโตสักนิดนึงครับ ก็เอาเมล็ดผักหวานป่านี่ครับ ที่เพาะนะครับเนาะ แล้วก็เอามาลงถุงเดียวกันครับพี่น้อง นะครับ ก็ปล่อยให้เขาโตขึ้นมา ที่นี่ครับ จั่งค่อยเอามาปลูกนะครับ นะ เขาก็โตดีครับพี่น้อง นะ เมื่อปีที่แล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับ บริเวณตรงนี้ช่วงโดนฝนครับ ต้นไม้มันเอนนะครับ นะ ก็ต้องเอาไม้มาค้ำเอาไว้ ปีนี้คิดว่าเขาคงจะรอดแล้วครับ น่าจะโอเคแล้วเนาะ นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ มีข้างหน้าอีกหนึ่งต้นนะครับ ตรงนั้นแหละครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ ปลูกเอาไว้คู่กันกับไม้แดงนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็กำลังนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ เนื่องจากผมมาตัดแต่งกิ่งออกนะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ นี่ครับ วันนี้ครับ ที่นำมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการปลูกป่าแล้วสามารถที่จะทำให้ป่ากินได้ครับพี่น้องครับ ก็คือนี่ครับ เฮากินพืช พืชที่เป็นพืชที่ปลูกผสมกันนี่นะครับ พี่น้อง บ่แม่นว่าไปกินต้นไม้นะครับ นี่ครับ พืชที่ปลูกร่วมกันกับไม้ป่าของเราครับ ไม้ป่าต้นไม้ของเราก็เติบโตไปครับ สร้างมูลค่าให้กับพื้นที่ครับ ส่วนไม้ที่เป็นพืชที่เราใช้กินยอดกินใบ เขาก็เติบโตไปนำกันครับ ปลูกพร้อมกันแล้วก็เราได้ประโยชน์ไปนำกันเนาะครับเนาะ อันนี้ครับถือว่าเป็นมุมของการวันนี้ครับ ปลูกไม้แดงคู่กับผักหวานป่าครับ จึงนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันเป็นสิ่งที่ปลูกคู่กันแล้วเวิร์กมากนะครับพี่น้อง อันนี้ตามแบบฉบับของครูบาอาจารย์เลยนะครับเนาะ <laughs> หลายๆ ที่ครับพี่น้อง ครับ จากลาพี่น้องไปกับมุมนี้ครับพี่น้อง จากลาไปพร้อมกับยอดผักหวานป่างามๆ ยอดนี้แหละครับพี่น้อง ต้นนี้เลยเนาะ นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม